รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซานตาโรซา Cabbages and Condom
สวัสดีครับ นี่คือรายการแห่งแนวคิดเกาะติดเทรนด์ที่จะนำเสนอเรื่องราวและวิธีคิดของเหล่าคนดังที่ประสบความสำเร็จระดับล้านวิว และนี่คือรายการคนล้านวิว ไม่แน่นะครับ คนล้านวิวคิวต่อไปอาจเป็นคุณ และคนล้านวิวของเราในวันนี้นะครับ เราจะได้พบกับโค้ชและผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการพัฒนาและยกระดับจิตใจ
หลายคนเจ็บปวดและสงสัยครับว่าฉันรักเธอแทบตาย ฉันให้เธอหมดทุกอย่างแล้ว ฉันดีขนาดนี้แล้วทำไมเธอยังไม่รักฉัน เราผิดอะไร ก่อนจะไปตอบคำถามนี้ฮะ ผมมีบางสิ่งให้คุณดูก่อน อันนี้คือกาแฟ นี่คือน้ำตาลนะครับ และนี่คือน้ำมัน ผมจะเติมน้ำตาลใส่กาแฟไปก่อน เห็นไหมฮะ มันเข้ากันได้ กลมกล่อมกินได้ คราวนี้ผมจะเติมน้ำตาลใส่น้ำมัน พอเราเติมน้ำตาลลงไปในน้ำมันเนี่ยครับ ให้คนให้ตายขนาดไหนเนี่ยฮะ มันก็ไม่เข้ากันอยู่ดี แล้วมันก็กินไม่ได้อยู่ดี ถ้าคุณปกติจริง คุณไม่มีทางกินน้ำมันแก้วนี้เด็ดขาด นั่นหมายความว่าอะไรครับ บางคนเนี่ยสักแต่เป็นคนแสนดี เป็นผู้ให้ แต่ให้ผิดที่ผิดคน ผิดเวลา แล้วมันจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีได้ยังไงครับ มองมากกว่าที่ตาเห็น ฟังมากกว่าที่เคยได้ยิน รู้สึกมากกว่าที่เคยรู้สึก อยู่ในความคิด ไปใช้ชีวิตซะ
ขอต้อนรับอาจารย์ป๊อปหรือนามปากกา Dr.Pop
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์เชิญนั่งเลยนะฮะ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับอาจารย์ก่อนอื่นนะอยากจะถามอาจารย์แบบนี้
ครับ
อาจารย์เริ่มต้นยังไงอะในการเป็นคนออนไลน์
เอ่อผมเป็นนักเขียนมาก่อน
อืม
ครับ ตอนแรกผมใช้ช่องทางออนไลน์ในการเผยแพร่งานเขียนอยู่แล้วนะฮะ ก็เคยมีเว็บไซต์เด็กดี ดอท คอม แล้วก็ยุคหนึ่งมี ไฮไฟ แล้วก็พอมาเล่าเฟซมันเริ่มเล่น Facebook เนี่ย ก็ลงรูปอะไรไปเรื่อยเปื่อยแหละ ตอนแรก
อ่าอ่า
เรายังไม่ได้มี direction อะไรชัดเจน จนเราเริ่มออกมาทัวร์ตามโรงเรียนเป็นนักพูดอย่างเงี้ยฮะ เราก็เริ่มลงเป็นบทความเกี่ยวกับการพัฒนาจิตใจ เป็นคำคมแบบรักๆใคร่ๆสมัยวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปโพสต์ใน Facebook
ใน Facebook ด้วย
ใน Facebook
ใน Twitter ใน Instagram อย่างเงี้ยครับ
เริ่มต้นคนติดตามเยอะไหม
ไม่เยอะเลยพี่ ก็คือปีแรกจำได้ว่าเปิด
อ๋อ
Facebook เนี่ยคุณติดตามถล่มทลายนะฮะ สองพันห้าร้อย คน หนึ่งปี
พันห้าร้อยคนนี่นี่คือนี่คือปีแรก
นี่คือปีแรกแต่เราก็เราก็มโนตัวเองว่าเรายิ่งใหญ่อยู่เหมือนกันนะตอนนั้นสองพันห้าร้อยคนทางนี้มันก็ไม่ได้เยอะหรอกครับเพียงแต่ว่ายุคนั้นนะคนเพิ่งเริ่มเล่น
ปีแรก อ่า
Facebook กันแต่พอเราเริ่มลงเนื้อหาบ่อย
ไปให้
อ่า
ทำคลิปบ่อยอย่างเงี้ย
จระเข้เหมือนคุณอยากจะไปเต้นท่าบิยองเซ่ในรัฐสภาอย่างเงี้ยเวลาคุณทำสิ่งที่มันผิดที่ผิด
มันก็มีช่วงหนึ่งที่เราทำคลิปหนักมากจนแบบคนมาติดตามเรา สองแสน คนภายในหนึ่งเดือน
นั่นคือจุดเปลี่ยน
นั่นคือจุดเปลี่ยน
นั่นเป็นคลิปอะไรเอ่ย
เป็นคลิปที่เราทำร่วมกับเพื่อนสนิทผมก็คือโปรเชนคือผมเนี่ยเก่งเรื่องการพูดการเล่าเรื่องแต่ผมไม่มี visual
อือฮึ
ไม่มีรูปภาพไม่มีการเรียบเรียงออกมาเป็นคลิปที่ดูดีแล้วคนนี้เขาเป็นคนที่รู้หมดว่าต้องเริ่มยังไงจบยังไงหรืออัลกอริทึมหลังบ้านเป็นยังไง
อืม
พอคุยกันถูกคอออกมาเป็นคลิปซึ่งอันนั้นน่ะใช้คลิปชื่อว่าอยากเจอคนที่ใช่ทำยังไงดี
หลายคนตั้งสเปคคนที่เรา
ปังไหม
ก็คือวันเดียวครับยอดวิวล้านวิว
รักตั้งแต่เริ่มต้นต้องหน้าตาแบบ
ล้านวิว
ล้านวิวในหนึ่งวัน
ล้านวิววันเดียวเนี่ยนะ
ใช่ในหนึ่งวัน
เกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็คือมันเหมือนว่าเรามีเนื้อหามีคำ
ต้องหน้าตาแบบนี้การศึกษาแบบนี้
อืม
พูดอยู่แล้วแต่ปกติเราไม่มีลูกเล่นในคลิป
หน้าที่การงานแบบนี้นิสัยต้องประมาณและบาง
อ๋
เชนมาทำคลิปเนี้ย
ครั้ง หลายคนจะ
อ
ให้มันมีลูกเล่นและเข้าถึงคนง่ายขึ้น
ความรักที่เริ่มต้นเหมือนเดิมดีเหมือนเดิมแต่ก็จบ
ดร. ป๊อปคิดว่าจุดอะไรที่ทำให้คนมาดูเราอ่ะ
หนึ่งอาจจะเป็นธรรมชาติเรา
อ่าฮะ
ลองถามตัวเองกันดูหน่อยนะครับ
เราค่อนข้างเป็นคนที่ธรรมชาติมากเราไม่ได้สนว่าคนจะมองเรายังไงเราก็เป็นคนของเราอย่างเงี้ย
ว่าตอนนี้คุณรักเขาหรือคุณแค่หลงใหล
เรามีลักษณะ character ประมาณนี้คนก็น่าจะชอบสองก็คือเนื้อหาที่มันอาจจะตรงไปตรงมาครับผมสามก็อาจจะเป็นที่ว่า
ผมเชื่อว่าหลายคนเคยผิดหวังในความรักครับและถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่ก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเจ็บปวดเพราะความผิดหวังครั้งนั้นก่อนจะถามผมว่าเราจะสุข
ตรงกับปัญหาเขาพอดี คือเวลาเราจะทำคลิปเนี่ยถ้าสังเกตคลิปที่ยอดวิวเยอะๆ
หลายคนเจ็บปวดและสงสัยครับว่าฉันรักเธอแทบตายฉันให้เธอหมดทุกอย่างแล้วฉันดีขนาดนี้แล้ว
คือมันไปตรงปัญหาความกลัวความต้องการของเขา พอดีแล้วเราไปช่วยตรงนั้นได้ครับ
เอาละฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะไปคุยกันต่อนะครับว่า Dr.Pop มีวิธีการนะครับในการนำเสนอคลิปยังไงแล้วมีคนติดตามเป็นล้านๆนะฮะพักสักครู่เดียวครับ
แบรนด์ของผมเนี่ยมันคือเรื่องเกี่ยวกับการยกระดับจิตใจบุคคลและองค์กรเป็นหลัก
อืม
เพราะผมทำงานกับจิตใจคน
อือ
เนื่องจากผมเป็นซึมเศร้าตั้งแต่เด็ก
ครีเอเตอร์ใหม่ๆอยากมีคนติดตามเหมือนอาจารย์บ้างเนี่ยอาจารย์แนะนำยังไงดี
เลิกอยากมีคนติดตามก่อนดีกว่า
เหรอ
<laughs>